สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับ วันนี้พบช่องคทา แหล่งรวมพระบ้าน อี พี ที่สองร้อยหกสิบเก้านะครับ เราเดินทางสองร้อยหกสิบเก้า อี พี ครับพี่ๆวันนี้ก็เหมือนเช่นเคยครับพี่ๆเรามีให้พี่ชมทั้งหมดยี่สิบรายการ สวยๆนะทั้งนั้นเลยครับวันนี้ พี่ๆท่านไหนสนใจอยากลงไหนเพิ่มเติม อยากสอบถามตรงไหน พี่ๆสามารถโทรมาที่เบอร์ ศูนย์หกสาม สี่เจ็ดแปดเก้า สี่ห้าสี่เลยนะครับ หรือพี่ท่านไหนจะแอดไลน์สอบถามเพิ่มเติม แอดไลน์เข้ามาที่เบอร์ ศูนย์หกสาม สี่เจ็ดแปดเก้า สี่ห้าสี่เลยนะครับ แอดเข้าสอบถามพูดคุยเข้ามาต่อราคาพี่พี่ หรือพี่ท่านไหนสนใจอยากปิดองค์ไหน พี่ๆสามารถโทรมาและแจ้งว่ามาจาก อี พี ไหนรายการที่เท่าไหร่ ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ทุกรายการเราจะส่งฟรีครับมีเก็บเงินปลายทางครับพี่ไม่บวกเพิ่มครับ พระทุกรายการจะส่งตรงตามปกนะครับพี่ๆเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาพี่ๆเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันครับ รายการที่หนึ่งเป็นตรงนี้เลยครับ นี่ครับเป็นต่อคู่เลยครับตรงนี้ เป็นต่อคู่เลี่ยมน้ำมันเลยครับตรงนี้ นี่ครับเป็นต่อคู่เลี่ยมน้ำมัน ครับเป็นต่อคู่เลี่ยมน้ำมันที่สวยแบบนี้เลย นี่ครับต่อคู่ นี่ครับไปสวยแบบนี้เลยต่อคู่เลี่ยมน้ำมัน นี่ครับไปสวยแบบนี้เลยต่อคู่เลี่ยมน้ำมัน นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย นี่ครับต่อคู่เลี่ยมน้ำมัน นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย <coughs> รายการที่หนึ่ง ต่อคู่เลี่ยมน้ำมันองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไปสี่ร้อยบาทครับสี่ร้อยบาทเลย <coughs> สี่ร้อยบาทครับสี่ร้อยบาทสวยแบบนี้ครับเป็นต่อคู่เลี่ยมน้ำมันครับองค์นี้ รายการที่หนึ่งเลยนี่ครับ <coughs> ต่อไปรายการที่สองรายการที่สองจะเป็นพระพรหมสี่หน้าครับตรงนี้ เป็นพระพรหมสี่หน้าเลย นี่ครับพระพรหมสี่หน้า สวยๆแบบนี้นะครับพระพรหมสี่หน้า นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย นี่ครับไปสวยแบบนี้ครับพระพรหมสี่หน้า นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย นี่ครับพระพรหมสี่หน้า นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย นี่ครับ รายการที่สอง พระพรหมสี่หน้าองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไปห้าร้อยบาทครับห้าร้อยบาทเลย ห้าร้อยบาทครับห้าร้อยบาทสวยแบบนี้เป็นพระพรหมสี่หน้าตรงนี้ รายการที่สองเลยนี่ครับ ต่อไปกันที่สามรายการที่สามจะเป็นเขี้ยวแกะเสือครับตรงนี้ เป็นเขี้ยวแกะเสือเลย นี่ครับเขี้ยวแกะเสือสวยแบบนี้เลยครับ ครับเขี้ยวแกะเสือ สวยๆแบบนี้เลยครับ ครับเขี้ยวแกะเสือ นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย นี่ครับเขี้ยวแกะเสือ นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย นี่ครับ รายการที่สาม เขี้ยวแกะเสือองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไปหกร้อยบาทครับหกร้อยบาทเลย หกร้อยบาทครับหกร้อยบาทสวยนะเป็นเขี้ยวแกะเสือพวกนี้ รายการที่สามเลยนี่ครับ ต่อไปรายการที่สี่รายการที่เจ็ดพระปิดตาฝังหมุดทองหลวงพ่อแก้วครับตรงนี้ เป็นพระปิดตาฝังหมุดทองหลวงพ่อแก้วหลังแบบครับตรงนี้ ครับปิดตาฝังหมุดทองหลวงพ่อแก้วหลังแบบ นี่ครับไปสวยแบบนี้เลยปิดตาหลังแบบ นี่ครับไปสวยแบบนี้เลยปิดตาพระแก้วหลังแบบ <coughs> นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยปิดตาพระแก้วหลังแบบ รายการที่สี่พระปิดตาฝังหมุดทองหลวงพ่อแก้วหลังแบบองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไปห้าร้อยบาทครับห้าร้อยบาทเลย ห้าร้อยบาทครับห้าร้อยบาทสวยแบบนี้นะครับเป็นปิดตา ฝังหมุดทองพระแก้วหลังแบบองค์นี้รายการที่สี่เลยนี่ครับ ต่อไปรายการที่ห้า รายการที่ห้าจะเป็นพระกิ่งปวเรศห่มคลุมเนื้อเมกสิทธิ์ครับตรงนี้ เป็นพระกิ่งปวเรศห่มคลุมเนื้อเมกสิทธิ์เลย ครับกิ่งปวเรศห่มคลุมเนื้อเมกสิทธิ์ นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย นี่ครับพระกิ่งปวเรศห่มคลุมเนื้อเมกสิทธิ์ <coughs> นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย นี่ครับพระกิ่งปวเรศห่มคลุมเนื้อเมกสิทธิ์ นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย นี่ครับ รายการที่ห้า พระกิ่งปวเรศห่มคลุมเนื้อเมกสิทธิ์องค์นี้ เอาไปในราคาเอาไปหกร้อยบาทครับหกร้อยบาทเลย หกร้อยบาทครับหกร้อยบาทเสริมนี่ครับเป็นพระกิ่งปวเรศห่มคลุมเนื้อเมกสิทธิ์ครับองค์นี้ รายการที่ห้าเลยนี่ครับ ต่อไปรายการที่หก รายการที่หกจะเป็นตะกรุดเงินอาจารย์นองนอแปดศูนย์ครับตรงนี้ เป็นตะกรุดเงินอาจารย์นองนอแปดศูนย์เลย ครับตะกรุดเงินอาจารย์นองนอแปดศูนย์ ครับเป็นตะกรุดเงินเลยครับดอกนี้ เป็นตะกรุดเงินเลย นี่ครับตะกรุดเงินนอแปดศูนย์ ครับไปสวยแบบนี้เลย <coughs> นี่ครับไปสวยแบบนี้เลยครับตะกรุดเงินอาจารย์นอง นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย รายการที่หก ตะกรุดเงินอาจารย์นองนอแปดศูนย์องค์นี้ เอาไปในราคาเอาไปหกร้อยบาทครับหกร้อยบาทเลย หกร้อยบาทครับหกร้อยบาทส่วนนี้เป็นตะกรุดเงินอาจารย์นองนอแปดศูนย์ครับองค์นี้ รายการที่หกเลยนี่ครับ <coughs> ต่อไปรายการที่เจ็ด รายการที่เจ็ดจะเป็นตลับสีผึ้งครับตรงนี้ เป็นตลับสีผึ้งหลวงพ่อกลวยเลยครับตรงนี้ นี่ครับพระโคสิตาราม ครับเป็นตลับสีผึ้งหลวงพ่อกลวยเลย นี่ครับเก่าๆแบบนี้นะครับตลับสีผึ้งหลวงพ่อกลวย นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย <coughs> ครับไปสวยแบบนี้เลยครับตลับสีผึ้งหลวงพ่อกลวย นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย นี่ครับไปสวยแบบนี้เลยครับตลับสีผึ้งหลวงพ่อกลวย นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย นี่ครับ ปาเป็นอย่างนี้เลยครับ รายการที่เจ็ด ตลับสีผึ้งหลวงพ่อกวยองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไปห้าร้อยบาทครับห้าร้อยบาทเลย ห้าร้อยบาทครับห้าร้อยบาทสวยแบบนี้นะครับเป็นตลับสีผึ้งหลวงพ่อกวยครับตรงนี้ รายการที่เจ็ดเลยนี่ครับ ต่อไปรายการที่แปด รายการที่แปดจะเป็นเหรียญเงินหน้ากากทองหลวงพ่อแดงครับตรงนี้ เป็นเหรียญเงินหน้ากากทองหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐเลยครับตรงนี้ นี่ครับเป็นเหรียญเงินหน้ากากทองหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ นี่ครับไปสวยแบบนี้เลยเป็นเหรียญหน้ากากทองครับตรงนี้ เป็นเหรียญหน้ากากทองเลยนี่ครับเหรียญหน้ากากทอง สวยๆแบบนี้เลยครับเหรียญหน้ากากทอง นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย นี่ครับสวยแบบนี้นะครับเหรียญเงินหน้ากากทอง นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย รายการที่แปด เหรียญเงินหน้ากากทองหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไปห้าร้อยบาทครับห้าร้อยบาทเลย ห้าร้อยบาทครับห้าร้อยบาทสวยแบบนี้ครับเป็นเหรียญเงินหน้ากากทองของหลวงพ่อแดงครับตรงนี้ รายการที่แปดเลยนี่ครับ ต่อไปรายการที่เก้า รายการที่เก้าจะเป็นดาวอาถรรพ์หลวงพ่อพินะครับตรงนี้ เป็นดาวใหญ่หลวงพ่อพินะเลย นี่ครับเป็นดาวอาถรรพ์หลวงพ่อพินะ นี่ครับไปสวยแบบนี้เลยดาวอาถรรพ์หลวงพ่อพินะ เป็นดาวใหญ่เลยครับตรงนี้ เป็นดาวใหญ่เลย นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย นี่ครับสวยแบบนี้นะครับเป็นดาวใหญ่หลวงพ่อพินะ สวยๆแบบนี้เลยนี่ครับ รายการที่เก้า ดาวใหญ่หลวงพ่อพินะองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไปห้าร้อยบาทครับห้าร้อยบาทเลย ห้าร้อยบาทครับห้าร้อยบาทสวยแบบนี้ครับเป็นดาวใหญ่หลวงพ่อพินะครับตรงนี้ รายการที่เก้าเลยนี่ครับ ต่อไปรายการที่สิบ รายการที่สิบจะเป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะตรงนี้ เป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงปู่บุญเลยครับตรงนี้ นี่ครับเหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงปู่บุญ สวยๆแบบนี้เลยเหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงปู่บุญ นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย นี่ครับเหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงปู่บุญ สวยๆแบบนี้เลย นี่ครับไปสวยแบบนี้เลยครับเหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงปู่บุญ นี่ครับข้างหลังแบบนี้เลย ข้างหลังเป็นแบบนี้เลยครับ ข้างหลังเป็นแบบนี้เลย นี่ครับไปสวยแบบนี้เลยครับ เป็นเลี่ยมเงินแท้นะตรงนี้ เป็นเลี่ยมเงินแท้เลยนี่ครับเลี่ยมเงินแท้ นี่ครับ รายการที่สิบ เหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงปู่บุญเลี่ยมเงินแท้องค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป หนึ่งพันสองร้อย บาท หนึ่งพันสองร้อย บาทเลย หนึ่งพันสองร้อย บาทองค์นี้เป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญเลี่ยมเงินแท้องค์นี้ รายการที่สิบเลยนี่ครับ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ด สิบเอ็ดจะเป็นขุนเป็นกระดูกแกะขุนแผนนะพวกนี้ เป็นกระดูกแกะขุนแผนเลย ครับกระดูกแกะขุนแผน สวยๆแบบนี้นะครับกระดูกแกะขุนแผน นี่ครับเป็นกระดูกครับตรงนี้ เป็นกระดูกเลยนี่ครับกระดูกแกะขุนแผน สวยๆแบบนี้ครับกระดูกแกะขุนแผน ครับไปสวยแบบนี้เลย นี่ครับไปสวยแบบนี้เลยครับกระดูกแกะขุนแผน นี่ครับไปสวยแบบนี้เลยกระดูกแกะขุนแผน นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยครับ รายการสิบเอ็ด กระดูกแกะขุนแผนองค์นี้ เอาไปในราคา เอาไปหกร้อยบาทครับหกร้อยบาทเลย หกร้อยบาทครับหกร้อยบาทสวยครับกระดูกแกะขุนแผนนะพวกนี้ รายการสิบเอ็ดเลยนี่ครับ ต่อไปสิบสอง สิบสองจะเป็นกระดูกแกะแม่นางกวักครับตรงนี้ เป็นกระดูกแกะแม่นางกวักเลย นี่ครับกระดูกแกะแม่นางกวัก สวยๆแบบนี้ครับกระดูกแกะแม่นางกวัก นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย นี่ครับ ข้างหลังแบบนี้เลยครับ ข้างหลังเป็นแบบนี้เลยนี่ครับ สวยๆแบบนี้นะครับกระดูกแกะแม่นางกวัก นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย รายการสิบสอง กระดูกแกะแม่นางกวักองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไปหกร้อยบาทครับหกร้อยบาทเลย หกร้อยบาทครับหกร้อยบาทสวยแบบนี้ครับกระดูกแกะแม่นางกวักครับตรงนี้ รายการสิบสองเลยนี่ครับ ต่อไปสิบสี่ สิบสี่จะเป็นเบี้ยแก้เงินครับตรงนี้ เป็นเบี้ยแก้เงินเลย นี่ครับเบี้ยแก้เงิน นี่ครับไปสวยแบบนี้เลยเบี้ยแก้เงิน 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 นี่ครับ สวยๆนี่ครับเป็นเบี้ยแก้เงิน นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย นี่ครับ รายการสิบสาม เบี้ยแก้เงินองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไปหกร้อยบาทครับหกร้อยบาทเลย หกร้อยบาทครับหกร้อยบาทสวยเลยเป็นเบี้ยแก้เงินครับตรงนี้ รายการสิบสามเลยนี่ครับ ต่อไปสิบสี่ สิบสี่จะเป็นโยนีแกะแม่เปิดครับตรงนี้ เป็นโยนีแกะแม่เปิดเนื้อสำริดเลยครับตรงนี้ นี่ครับโยนีแกะแม่เปิดเนื้อสำริด สวยๆแบบนี้เลยโยนีแกะแม่เปิดเนื้อสำริด นี่ครับไปสวยแบบนี้เลยโยนีแกะแม่เปิดเนื้อสำริด นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย ครับไปสวยแบบนี้เลยครับโยนีแกะแม่เปิดเนื้อสำริด นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย นี่ครับ รายการสิบสี่ โยนีแกะแม่เปิดเนื้อสำริดองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไปหกร้อยบาทครับหกร้อยบาทเลย หกร้อยบาทครับหกร้อยบาทสวยเป็นโยนีแกะแม่เปิดเนื้อสำริดครับตรงนี้ รายการสิบสี่เลยนี่ครับ ต่อไปสิบห้า สิบห้าจะเป็นพระสมเด็จลงรักปิดทองครับตรงนี้ เป็นพระสมเด็จลงรักปิดทองเลย ครับสมเด็จลงรักปิดทอง สวยๆอย่างนี้ครับพระสมเด็จลงรักปิดทอง นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย นี่ครับ สวยๆแบบนี้ครับพระสมเด็จลงรักปิดทอง ข้างหลังไปแบบนี้เลย นี่ครับข้างหลังแบบนี้เลยครับ ข้างหลังเป็นแบบนี้เลย นี่ครับ <coughs> สวยๆแบบนี้เลยครับ รายการสิบห้า พระสมเด็จลงรักปิดทององค์นี้ เอาไปในราคาเอาไปหกร้อยบาทครับหกร้อยบาทเลย หกร้อยบาทครับหกร้อยบาทสวยนี่เป็นพระสมเด็จลงรักปิดทองครับตรงนี้ รายการสิบห้าเลยนี่ครับ <coughs> ต่อไปสิบหก สิบหกจะเป็นขวานฟ้าผ่าเก่านะครับตรงนี้ เป็นขวานฟ้าผ่าเก่าเนื้อสำริดเลยครับตรงนี้ นี่ครับเป็นขวานโบราณเลย นี่ครับเป็นขวานโบราณเนื้อสำริด นี่ครับไปสวยแบบนี้เลยขวานโบราณฟ้าผ่าเนื้อสำริด นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย นี่ครับไปสวยแบบนี้เลยครับ ครับไปสวยแบบนี้เลยขวานโบราณเนื้อสำริด นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย นี่ครับไปสวยแบบนี้เลยครับ รายการสิบหก ขวานโบราณฟ้าผ่าเนื้อสำริดองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไปหกร้อยบาทครับหกร้อยบาทเลย หกร้อยบาทครับหกร้อยบาทสวยแบบนี้นะครับไปสวยแบบนี้เลย ต่อไปสิบเจ็ด สิบเจ็ดจะเป็นปลัดขิกไม้งิ้วดำครับตรงนี้ เป็นปลัดขิกนางควรไม้งิ้วดำเลย ปลัดขิกนางควรไม้งิ้วดำ สวยๆอย่างนี้นะครับปลัดขิกนางควรไม้งิ้วดำ นี่ครับเป็นไม้งิ้วดำสวยแบบนี้เลย นี่ครับไม้งิ้วดำสวยแบบนี้เลยครับ ไปสวยแบบนี้เลยเป็นไม้งิ้วดำ นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย นี่ครับไปสวยแบบนี้เลยครับ รายการสิบเจ็ด ปลัดขิกนางควรไม้งิ้วดำองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไปหกร้อยบาทครับหกร้อยบาทเลย หกร้อยบาทครับหกร้อยบาทสวยแบบนี้ครับเป็นปลัดขิกนางควรไม้งิ้วดำครับองค์นี้ <coughs> รายการสิบเจ็ดเลยนี่ครับ ต่อไปสิบแปด สิบแปดจะเป็นลกช้างครับตรงนี้ เป็นลกช้างเก่าๆสวยแบบนี้เลยลกช้าง นี่ครับลกช้างที่สวยแบบนี้เลย นี่ครับลกช้าง นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย นี่ครับไปสวยแบบนี้ครับลกช้าง ครับไปสวยแบบนี้เลย นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยครับลกช้าง นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย ข้างหลังเป็นแบบนี้เลยครับ ข้างหลังเป็นแบบนี้เลยลกช้าง นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย นี่ครับไปสวยแบบนี้เลยครับลกช้าง นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย นี่ครับไปสวยแบบนี้เลยครับ รายการสิบแปด ลกช้างองค์นี้เอาไปในราคาเอาไปเจ็ดร้อยบาทครับเจ็ดร้อยบาทเลย เจ็ดร้อยบาทครับเจ็ดร้อยบาทสวยแบบนี้นะครับเป็นลกช้างครับองค์นี้ รายการสิบแปดเลยนี่ครับ ต่อไปสิบเก้า สิบเก้าจะเป็นตะกรุดหนังเสือครับตรงนี้ เป็นตะกรุดหนังเสือหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระเลยครับตรงนี้ เป็นตะกรุดหนังเสือหลวงพ่อเปิ่นเลย นี่ครับตะกรุดหนังเสือหลวงพ่อเปิ่น นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย นี่ครับตะกรุดหนังเสือ นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย นี่ครับแต่สวยๆแบบนี้นะครับ สวยๆแบบนี้เลย รายการสิบเก้า ตะกรุดหนังเสือองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไปหกร้อยบาทครับหกร้อยบาทเลย หกร้อยบาทครับหกร้อยบาทสวยนะเป็นตะกรุดหนังเสือตรงนี้ รายการสิบเก้าเลยนี่ครับ ต่อไปยี่สิบ ยี่สิบจะเป็นกุมารทองหลวงพ่อสาครนะตรงนี้ เป็นกุมารทองหลวงพ่อสาครเลย นี่ครับกุมารทองหลวงพ่อสาคร นี่ครับไปสวยแบบนี้เลยกุมารทองหลวงพ่อสาคร นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย นี่ครับจินดามณี สวยๆแบบนี้เลยครับ สวยๆแบบนี้เลย นี่ครับวัดหนองกลับครับตรงนี้ วัดหนองกลับเลย นี่ครับไปสวยแบบนี้เลยครับ ฐานเป็นแบบนี้เลย นี่ครับฐานเป็นแบบนี้เลยครับ นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย รายการยี่สิบ กุมารทององค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป หนึ่งพันสองร้อย บาท หนึ่งพันสองร้อย บาทเลย หนึ่งพันสองร้อย บาทองค์นี้ เป็นกุมารทองหลวงพ่อสาครเลยครับองค์นี้ รายการยี่สิบเลยนี่ครับ ก็จบไปแล้วยี่สิบรายการที่นำพี่ๆชมกันในวันนี้ พี่ๆท่านไหนสนใจ อยากดูไหนเพิ่มเติม อยากสอบถามองค์ไหน พี่ๆสามารถโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ ห้า สี่ ได้เลยนะครับ หรือพี่ท่านไหนจะแอดไลน์สอบถามเพิ่มเติม แอดไลน์เข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ ห้า สี่ เลยนะครับ แอดเข้าสอบถามพูดคุย เข้ามาต่อรองราคานะพี่ๆ องค์ไหนเราแบ่งปันได้เราแบ่งปันให้ครับ แอดมาสอบถามกันได้ครับ ไม่ซื้อไม่เป็นไร หรือพี่ท่านไหนสนใจอยากปิดองค์ไหน พี่ๆสามารถโทรมาและแจ้งว่ามาจาก อี พี ไหน รายการที่เท่าไหร่ ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ทุกรายการเราจะส่งฟรีครับ มีเก็บเงินปลายทางครับพี่ๆไม่บวกเพิ่มครับ พระทุกรายการจะส่งตรงตามปกนั่นครับพี่ๆ สำหรับวันนี้คทาแหล่งรวมพระบ้าน อี พี นี้ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกัน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ